สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด โซเชียลท่านหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม อย่าหาทำแฟนคลับ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ระหว่าง รอศาลนัดหน้า ช่วงนี้ก็ต้อง เร่งทำเป็นขยัน ทำโน่นทำนี่ ล่อเงินจาก FC สักหน่อย ออกมาไลฟ์ ออกมาทำคลิป ว่าลุงมีภารกิจ ที่จะต้องทำให้สำเร็จ ฟังดูแล้วเหมือนยิ่งใหญ่ และสำคัญ ที่ไหนได้ ภารกิจที่ว่า คือ การสร้างภาพ และขอทานนั่นเอง ปากพูดว่า ลุงไม่มีเงิน ที่จะทำโน่นทำนี่ ลุงเป็นคนธรรมดา เป็นเกษตรกร แต่พฤติกรรม มันสวนทางเลยเว้ย จับจ่ายใช้สอย คล่องมือกันเลยทีเดียว เหมือนเงินหามาได้ แบบง่ายๆ ใช้จ่ายแบบไม่มีแบบ ไม่มีแผน ทำอะไรก็ไม่เป็นชิ้นเป็นอัน เหมือนเอาเงินมาผลาญเล่น ให้สะใจ เล่นไปวันๆ สนองปมด้อย ของตัวเอง ที่เกิดมาหลายปี ทำงานมาหลายอย่าง แต่อีแค่ฝาบ้าน ยังไม่มีปัญญา อ่ะ FC เพลนลงบ้านน็อกดาวน์ของเหล่ายูทูบเบอร์ ข้างกาย เริ่มแล้วนะ แล้วก็ออกมาเปรยกันล่ะ ทุนไม่มี ได้ยินก็รีบโอน มาสมทบทุนกันนะ รอผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลาย บริจาคเศษเงินกันอยู่ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า เรื่องขอทาน หาแดก ยกให้พวยแป้น มือวางอันดับหนึ่งของโลก ต้องมอบโล่ และเกียรติบัตร อันอัปยศให้แล้ว อ้าว โอน โอนเลย FC พลังกรรม หยุดนิ่งไม่ได้ ขยันแบบนั้น มีบ้านหลังใหญ่ ให้ลูกให้เมียอยู่นานแล้ว คอนเทนต์ขอทาน มีถ่ายสร้างภาพมาตบทรัพย์ทุกวัน ใครโง่โอนก่อนได้จ้า ฝูงเดนนรก มารวมตัวกันที่นี่ หน้าหนาหน้าทน หน้าด้าน สุดๆเลยจ้า เรามาต่อกันที่ทางด้าน คุณพรือใบหนาดกันนะคะ คุณพรือได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม อย่าหาทำแฟนคลับ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ยังมีเวลาได้ซ้อมบท ป้อนข้อมูลอีกสักพัก ตั้งแต่เป็นลูกคุณหนู เดี๋ยวนี้มีแต่คนโอ แทบจะนอนกินกันเลยทีเดียว เงยหน้าดูโลกกว้างบ้างก็ได้ อย่าดูแต่หน้าจอมือถือ จะได้รู้พฤติกรรมของพ่อแม่ตัวเองว่า แต่ละวันทำอะไรบ้าง แทนที่จะสอนลูก ให้เด็กรู้จัก คุณค่าของเงิน และ มัธยัสถ์ แต่กลับป้อนความสบาย ความ ฟุ้งเฟ้อให้กับเด็ก พอไม่ได้ดังใจ ก็จะกรีดร้อง เอะอะโวยวาย เหมือนที่เล่นเกมแล้วไม่ได้ดังใจ อีกอย่าง สอนเรื่องมารยาทบ้างก็ดีนะนางเถิก อย่ามัวแต่เอาเวลา ไปแวดแวด ตามแต่ผัว หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า เวลาศาลถามว่า พ่อเคยดุไหม ช่วงนี้ไม่ดุฮะ ไม่ตี ตัดเล็บทีนให้ แทบล้างตูดให้ เอาใจเป็นพิเศษ ลบพฤติกรรมที่ผ่านมา ในตอนนี้ละสินะ น่าจะติดพื้นแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ได้ทุกอย่าง และสุขสบายในวันนี้ เพราะการแลก ไปแลกมา กับการทำร้าย ทำลายชีวิตของผู้อื่น ทั้งหลายทั้งปวงนี้เขาเรียกว่า กรรม อีกไม่ช้าไม่นาน ต้องได้รับผลกรรม ของกรรม ที่พ่อแม่ ได้ก่อไว้ แนะนำเข้าไปดู เฟซตัวเองบ้างนะคุณหนู แล้วจะรู้ว่า เกิดอะไรขึ้นบ้าง นางแถน มันขี้เหร่ เลยต้องระแวงผัว จะนอกใจ ไป จิจ๊ะ กับสาวคนอื่น ที่ดูดีกว่า ยิ่งมีตังเยอะ ต้องระวังหนักขึ้นเลย ไม่มีเวลา สั่งสอนลูก เอาเงินซื้อเทคโนโลยี มามอมเมาลูก จนวันๆไม่เรียนไรแล้ว เล่นแต่เกม ระวังเจอลูกผลาญเงินค่าเกมนะ ถ้าเลือดพ่อ เลือดแม่มันแรงนะ อีกหน่อย ลูกคงเล่นพนันออนไลน์ เพราะ ถูกยัดใส่หัวไว้แล้วว่า เงินนั้นสำคัญที่สุด ผิดชอบชั่วดี ลูกมันไม่รู้จัก ถ่ายทอด สิ่งชั่วร้าย ให้ทายาทได้สืบต่อ วันวัน แปนไม่ทำอะไร ไม่เคยดูแลลูก มัวแต่วิ่ง ตามไอ้พวย ตลอดเวลา รอดูครับ อีกไม่นาน พวกนั้นก็จะได้รับผลกรรม ที่พ่อแม่ของพวกมันก่อกรรมเอาไว้ นี่ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ